ที่ 3 นะคะ คันนี้ขับ Mazda CX-3 ค่ะ รถ 17.18 ขออนุญาตยึดตามปีจดทะเบียนสำหรับคันนี้ขับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเกียร์ออโต้ 2S ค่ะ มาพร้อมแพนเคและมี Auto Safety Care Plus ค่ะ สามารถชมพิจารณาตรวจสอบรายละเอียดสภาพได้ ราคาคันนี้เปิดประมูลเริ่มต้นในราคา 300,000 บาท
300,000เรียนเชิญค่ะ
ไปเลยค่ะลูกค้าหน้าร้านออนไลน์สนใจเปิดรับราคามาได้
สนใจไหมคะหน้าร้านออนไลน์
ออนไลน์เปิดราคานะ2,000ราคาหน้าร้าน 302,000 บาทราคานี้แหละ 302,000 บาท 302,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
302,000 บาทนับสอง 304,000 บาทแล้วก็ออนไลน์ 6,000หน้าร้าน
นับสอง เปลี่ยน
36,000 บาท 36,000 ลูกค้าจ๋ารบกวนสวมใส่ wristband นิดนึงนะคะ ใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้ไหม
เปลี่ยน
6,000 8,000 10,000เสื้อแดงค่ะ 310,000 บาทราคาเสื้อแดง 310,000 บาท
อะไรค่ะ
312,000 ขอสงวนสิทธิ์ให้ท่านกับที่สวมใส่ wristband เท่านั้นนะ อย่าถือนะคะลูกค้าเนื่องจากเป็นกฎนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ทำตามกฎนะคะ 312 312,000 ราคาตอนนี้สู้ต่อ bid ต่อตามราคาได้ 312,000 312,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
312,000 นับสอง 4,000 ราคาออนไลน์
นับสอง
314,000 316,000 316,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
316,000 นับสอง
นับสอง
316,000 บาทค่ะ ราคาทองออนไลน์สู้ต่อ bid ต่อตามราคาได้ที่มากกว่าเรียนเชิญค่ะ
อะไรค่ะ
318 ออนไลน์ 320 320,000 บาท 322,000 322,000 24,000 เก็บราคา 324,000 4,000 6,000 326,000 6,000 8,000 ราคาเป็นค่ะ 328,000 328,000 330 332,000 สู้ต่อ 4,000 6,000 336 เก็บราคาสู้ต่อ bid ต่อตามราคามาได้ 336,000 336,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
336,000 นับสอง
นับสอง
336,000 บาทค่ะ ราคาทองออนไลน์หมายเลข 8,000 ออนไลน์
อะไรค่ะ
338,000 338,040 ค่ะ 340,000 บาท 340,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
340,000 บาทนับสอง
นับสอง
340,000 บาทออนไลน์ 30247 สู้ต่อ bid ต่อตามราคาได้กดไว้ไม่เสียโอกาสหากได้มากกว่า กดสู้แข่งขันราคาได้ 340,000 บาท 30247 340,000 บาทค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตลกขายที่ราคา 340,000 บาทนะคะ ออนไลน์ได้ไป 30247 30247 ประมูลได้ไป 340,000 บาท ขอบพระคุณออนไลน์เป็นอย่างสูงนะคะ